ปาดอีพ่ออีแม่เอ้ยเบิ่งเห็ดระโงกเหลืองหมู่นี่ครับโอ้โห เบิ่งพุดะพุดะพี่น้อง โอ้จักดอกเข้าไปละหมู่นี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง ปานพุ่มไม้พี่น้องครับ เห็นบ่เห็นบ่ บัดสีหมานบินมาคือนกเจ้าพี่น้อง นำตัวครับบัดเนี่ยโอ้ยเสียนะครับเนาะอุ้ย
มันคัก
งามหลาย สวัสดีครับผมพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะครับ พบพ้อกันอยู่ทั้งโคกทั้งป่าทั้งเขาอีกแล้วนะครับเนาะพาพี่น้องมาเก็บเห็ดคือเก่าแล้วครับ ดอกแรกแหกหมานของเฮา เป็นเห็ดกอแดงเด้อพี่น้องเด้อ หมายของเฮากับเขาวังเฮยอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับ ดอกนี้ <laughs> มันก็เจ้าเชี่ยหลายครับโฮมนี่ เล็มเอา มื้อนี้ขึ้นมาฮอดโคกกะตี 3ครับ ขี่รถเก็บขึ้นมาพี่น้องเป็นเห็ดตะไคร้เนาะครับเนาะบ่ได้เก็บให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ ขี่รถเก็บมานำทางพี่น้องมื้อนี้บ้าบอยก็บ่ได้มาคือเก่าครับ ผึ่งซาลาเปาครับ กอแดงครับ ระโงกเหลืองครับเนี่ย ระโงกเหลืองก็จักจังไดดอกพี่น้องออกออกยุดยุด ปาดเจอแล้วครับพี่น้อง พ้อแล้ว ละโงกขาวงามๆเลยพี่น้อง ผึ้งไข่ครับ ละโงกขาวครับ มีตุ่มเดียว โอ้ย หัวเหลี่ยมมงๆเลยพี่น้อง ดอกบักงามเลย ละโงกขาวตุ่มเนี่ย ละโงกเหลืองครับ ตุ่มงามครับ ละโงกเหลือง ละโงกขาวตูมงามๆครับ สองตูมงามๆครับ ละโงกเหลือง เสียงนกฮ้องใกล้สิแจ้งแล้วล่ะครับ ระโงกขาวครับสองบาน โอ้บานเก็บหมดครับระโงกหมู่นี่ เอาแต่ดอกเนาะครับเนาะ อย่างละดอกครับ บ่ค่อยเป็นหมู่เนาะครับเนาะ ระโงกก็ได้ ตะไคร้ครับ เห็ดตะไคร้งามเลยพี่น้องดอกนี้ โอ้ ตูมงามๆครับ เห็ดตะไคร้ ก็เริ่มแจ้งแล้วล่ะครับพี่น้อง แต่ว่าอากาศเป็นครึมๆเนาะ ยังต้องใส่ไฟซอยอยู่ครับ ปาด เบิ่งเห็ดกอบาง กลุ่มนี้ครับ อุ้ย บานเลยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบานงามๆอยู่ครับ สวัสดีครับผมพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆครับ <laughs> สวัสดีตอนเช้าทักทายกันอย่างทุกมื้อเนาะพี่น้องเนาะ ก็อัปเดตผลงานเก็บขึ้นมาไต่ขึ้นมาเนาะครับเนาะ ผลงานของเฮา <laughs> ก็บ่ทันมีเครื่องตาดีปานใดดอกพี่น้อง เห็ดมื้อนี้ก็ห่างอยู่ดอกเนาะ ช่วงนี้เฮาก็สิไล่เห็ดละโงกไปก่อนครับ อีกจักหน่อยก็สิไปเข้าห่มเห็ดกอเนาะ <laughs> หมานบ่หมานจั่งใดก็ลุ้นกันเบิ่งแหล้วเนาะครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูกาลปลายฝนต้นหนาวเนาะพี่น้องเนาะ ดูแลสุขภาพกันแน่เด้อครับ ทุกผู้ทุกคน ไปครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆ ย่างนำทางไปนี่ละเฮา กอแดงครับ ดอกแรกแหกหมานสำหรับยามมื้อเช้าเนาะ บานเปิ้งเสริมครับ เอาได้บ่บูนี่พี่น้อง เบิ่งก่อน อุ้ย เสียดายเนาะ บ่ได้ครับ เป็นเชื้อซะ กอแดงอีกแล้วครับ ตูมงามๆ ครับ เห็ดผึ้งนกยูง บานหนึ่งครับ กอแดง เอา เห็ดกอดอกนี้คือหันหน้าหนีแบบนี้ล่ะพี่น้อง บ่แม่นบ่ได้เงินหมื่นนำเขาบ่นี่ <laughs> สองตูมเลยครับ เห็ดกอแดง ดึงยากเลยล่ะครับดอกนี้ เขาห่มเห็ดกอก็ได้เห็ดกอเนาะพี่น้อง เขาหม่องเห็ดละโงกก็ได้เห็ดละโงกครับ นี่แหละครับที่บ่าวว่า เห็ดกอนี่เราต้องฮู้ฮ่มเนาะครับเนาะ จั่งสิได้ บ่ได้ออกทั่วไปครับ ออกเฉพาะใต้ฮ่มกอเท่านั้นครับ ละโงกเหลืองงามๆครับ ตุ่มงามๆเลยครับ ละโงกขาว ตะไคร้ครับ ดอกงามๆเลย ไข่ละโงกเหลืองครับ ไข่บ่ใหญ่ดอกพี่น้อง แต่ว่าหม่องนี้จ่งไว้บ่ได้เลยครับ <laughs> โอ้ นี่เด้พี่น้อง หมู่มันอยู่นี่ บ่ได้อะ โอ้ งามๆเลยครับ โอ้ ละโงกเหลือง มีดก็คือจังบ่เข้าแต่ผู้พี่น้องมื้อนี้ก็ได้ คือจังหวัดว่าฝนมาอยู่เด้ครับ ปาดอีพ่ออีแม่เอ้ยเบิ่งเห็ดละโงกเหลืองหมู่นี่ครับโอ้โหเบิ่งพุดะพุดะพี่น้อง โอ้จักดอกเข้าไปละหมู่นี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง บังพุ่มไม้พุ่นนะครับ เห็นบ่เห็นบ่ บัดสีหมานบินมาคือนกเจ้าพี่น้อง นำตัวครับบัดเนี่ยโอ้ยมันคักมันเนี่ย ใจเต้นตับๆเลยพี่น้อง <laughs> ดีใจหลาย บ่เอาไอ้ฐานออกเด้อครับ เอาตั้งแต่ดอกเด้อพี่น้อง ฐานอยู่ในดินเลยนะ พอหมู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ คือสิคัก มาครับ มาเก็บหมู่นี่ต่อเลยพี่น้อง บ่น่าเสียนะครับเนาะ อุ้ย งามหลาย มีดอาจสิบ่ค่อยเข้าปานใดเด้อพี่น้อง ฝนมาอยู่ แต่บ่เข้า เมียก็คือบ่ได้ย้าน <laughs> คือฝนมีดบ่เข้า เป็นเชื้อครับ เอาดินออกบ่ค่อยได้ดีปานใดดอกพี่น้อง เห็ดระโงกเหลืองมันเปื้อนครับ หมู่เดียว เก็บเต็มตา เก็บเห็ดหน้าขาวมันครับ เดินนี่ คือจั่งดอกงามดอกหนาดีแท้ ดอกนั้นบ่เอาครับ เหยียบเอาเนาะพี่น้อง ตะไคร้ครับอู้ตูมงามๆเลยพี่น้อง มาครับพี่น้องมาสรุปผลงาน ในการหาเห็ดของเฮามื้อนี้เนาะครับเนาะ สิกลับบ้านแล้วล่ะครับกะบ่ทันได้ฮอดรถดอกเนาะแต่ว่าปิดคลิปก่อนเลยครับที่ มันสวยแล้วเนาะสิย่างฟ้าวๆแบบมาหาเห็ดลงไปเลยนะครับ <laughs> มาเบิ่งผลงานกันเลยครับ ถือว่าหมานคักเลยเนาะครับเนาะมื้อนี้ โอ้ที่แรกเฮากะ มาไต่เนาะไต่ว่องตี 3ถ้าจำบ่ผิดเนาะพี่น้องเนาะก็ย่างหาไล่เห็ดละโงกก่อนล่ะครับก็บ่พ้อเป็นหมู่เด้พี่น้อง บัดนี้แจ้งว่าก็มาไล่เห็ดก็พอได้เก็บอยู่ครับห่างๆ บัดย่าง กลับมาติพี่น้องเอ้ย มาตำเห็ดละโงกเหลืองหมู่หนึ่งหมู่บักใหญ่จักว่าจักดอกเบ้าก็บ่ทันได้นับเนาะพี่น้องเนาะอุ้ยตูมก็งามๆครับ ตูมงามๆตูมงามตูมใหญ่อยู่เนี่ยกำลังพอกินเลยพี่น้องเนี่ยซ้ำเนี่ยละโงกเหลืองเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ถามว่าพอ เมื่อวานนี่โอ้ยพอดีเลยครับมันก็บานหลายอยู่ดอกเนาะแต่ก็ได้ตูมหลายอยู่ดอก <laughs> เฮ็ดกะ ถามว่าออกดีบ่พี่น้องบ่าวก็ว่าออกห่างอยู่เนาะครับเนาะ แต่ว่าคันมาฟุกยางตำแบบบ่าวนี่ก็อู้ <laughs> หมานเลยแหละครับ <laughs> เอาครับคลิปนี้เราก็มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องประมาณนี้แหล้วเนาะครับเนาะจังใดก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม